จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มีเรื่องเศร้าๆไปหลาย EP นะคะวันนี้เป็น EP แบบหวานๆบ้างดีกว่า
จริงเหรอ
ไม่รู้นะคะอย่าประมาทชื่อตอน
<laughs>
รักแรกเจอ
อืม
หรือแบบ
ฟังดูเหมือนดี
นะเห
มาฟังเรื่องดีกว่า
มือนกับรักแรกพบอะไรประมาณนี้ครับ
<laughs> ค่ะ เป็นคำถามของน้องมิ่งนะคะ น้องมิ่งบอกว่า หนูคบกับแฟนมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ เป็นรักแรกพบของหนูเลย หนูดีใจมากที่เราได้เป็นแฟนกัน แล้วเราก็รักกันมากๆ เข้าใจกันทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องไปตี้ คือหนูเป็นคนที่ชอบไปตืดกับเพื่อนๆ
อ๋อไปปาร์ตี้
แต่ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีไปต้อนหนุ่มๆ นอกใจแฟนอะไรแบบนี้ เพื่อนๆ หนูก็เป็นสายตี้เหมือนกัน ทุกๆ ปีหนูกับเพื่อนจะนัดตี้กันปีละครั้ง ทุกปีหนูจะต้องทะเลาะกับแฟนด้วยเรื่องนี้ตลอดเลย เพราะเขาไม่อยากให้ไป เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยแทนแล้วก็ห่วงด้วย
อืม
หนูก็พยายามอธิบายทุกอย่างแล้วว่าไปกี่โมงไปทำอะไรบ้าง จะรายงานตลอด แต่เขาก็บอกว่าเขาไว้ใจหนูอยู่แล้ว แต่แค่ห่วง บอกอารมณ์ตัวเองไม่ถูกแต่หนูก็อยากไป
อืม
เพราะปกติก่อนมีเขา หนูก็ไปตี้แบบนี้มาตลอดเลย จนกระทั่งมีเขาเข้ามาในชีวิต
<chuckles>
หนูก็แทบไม่ได้ไปเลย ขอไปแค่ปีละครั้งเอง หนูคิดแบบนี้จนหนูเริ่มไม่แน่ใจว่านี่หนูโชคดีจริงไหม ที่ได้คบกับคนที่เราตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรก แต่เขากลับเป็นคนที่รับในสิ่งที่เราชอบไม่ได้ ขอไปแค่ปีละครั้งก็ไม่ได้ ชีวิตวัยรุ่นค่ะ
อืม
หนูก็อยากสนุกกับเพื่อน หนูควรทำยังไงดี หนูก็รักเขามากๆ แต่เบื่อที่จะทะเลาะกันแล้ว
นะคะแต่ปีละครั้งเองนะ
อืม
น้องมิ่งคือปีละครั้งเองนะเนี่ยถึงน้องมิ่งด้วยแล้วพูดถึงแฟนน้องด้วยนะ
ค่ะ
คือพูดถึงมิ่งเองก็เฮ้ยน้องปีละครั้งอะถ้าแบบไอ้การที่มันจะทำให้แบบเอ๊ะมันจะระคายเคืองหัวใจแฟนชวนไปด้วยกันเลยเธออยากลองไปดูไหมล่ะว่าไอ้1ปีของฉันเนี่ยที่มันจะเวียนกลับมา1ครั้งเนี่ย ฉันไปทำอะไรบ้างฉันสบายมากเลยนะมีแฟนไปด้วยฉันก็รู้สึกเท่จะตายว่ามีแฟนมาห่วง มันปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารได้อะมิ่งกับการที่บอกว่าทำไมไปแค่ปีละครั้งเนี่ยมันหนักหนากันแล้วนักหรอเพราะน้องดูนะคะการที่น้องเจอคนที่น้องรักแรกพบและน้องสามารถดูแลความรักมาได้ถึงตอนนี้ดูสิ 2-3 ปีแล้วนะแล้วเขาขอแค่เรื่องเดียวว่าก็เขาห่วงอะ บางคนนะอาจจะถึงขั้นแบบไม่ไปก็ได้ก็มีหรือถ้าจะไปก็เอาเขาไปด้วยค่ะมิ่งแต่ถ้าเราจะไปเปลี่ยนเขาแล้วบอกว่าทำไมเรื่องแค่นี้ยอมรับไม่ได้หรอ มันยากเหมือนเขาก็อาจจะมาบอกกับพี่อ้อยพี่ฉอดว่าพี่ครับแฟนผมอะ มาถึงตอนนี้แล้วว่าทำไมยังต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆขนาดนั้นอีกเขาก็สามารถพูดได้ต่อให้เป็นปีละครั้งก็ตามเห็นปะคะเราให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องไม่เท่ากัน เหมือนน้องให้ความสำคัญกับการปาร์ตี้ของน้อง พี่เลยรู้สึกว่าเอาตรงกลางแล้วกัน ชวนเขาไปด้วย ต่อมาค่ะ มิ่งต้องดูก่อนนะ อย่าเพิ่งไปคิดว่า นี่แบบว่ารักแรกพบที่หนูได้มาเนี่ย ทำไมคนคนนั้นถึงไม่สามารถยอมรับสิ่งที่หนูชอบได้ ก็อย่าเพิ่งไป
มันคนละเรื่องกัน
มันโดนสรุป
อืม
ใหญ่โตไปอ่ะหนู มันยังไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
เราคลิกกันในหลายๆเรื่อง แค่มีบางเรื่องที่เขาใส่ใจ เขาหวง และเขาห่วง อ่ะถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าแฟนไม่หวงซะเลย ไปเลยไปเลย ไปกินเหล้าที่ไหนก็ไปไป <laughs> หนูจะรู้สึกยังไง พี่ถึงได้รู้สึกว่าวันนี้ความรู้สึกต่อสิ่งที่เรามีที่เราเจอสำคัญมาก เพราะมันคือวิธีคิดของหนู
ค่ะอยากให้เริ่มต้นจากการคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาก่อนนะมิ่ง
ค่ะ
อย่างที่พี่อ้อยบอกนะคะคนเราไม่ได้เห็นไปดีไปด้วยกันทุกอย่างแบบดีไปกันหมดหรอกเนาะมันก็ต้องมีความขัดแย้งมีความไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เห็นต่างบ้างอะไรบ้างอันนี้คือเรื่องปกติของชีวิตของคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกันนะคะนี่พอเราเริ่มต้นจากการมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเนี่ยความรู้สึกใดๆก็ตามมันจะไม่ถูก ทำให้มันใหญ่เกินจริงอ่ะมันจะไม่ถูกดราม่า
ค่ะ
พี่ก็รู้สึกว่าแอบรู้สึกเหมือนกันว่าน้องมิ่งจะมีความรู้สึกดราม่าไปว่าดูสิคะพี่แค่ครั้งเดียวปีละครั้งเองเนี่ยหนูว่า ความรักครั้งแรกของหนูแบบรักแรกพบที่ได้เจอกันนั้นมันไม่ยอมเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปใหญ่โตอ่ะเอาจริงๆมันก็แค่คนสองคนที่รู้สึกไม่ตรงกันให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่เท่ากันมิ่งอาจจะให้ความสำคัญกับการไปเที่ยวปีละครั้งมากเลยว่าต้องไปให้ได้ในขณะที่เขาก็เป็นห่วงซึ่งในความเป็นแฟนเนาะความเป็นห่วงความหวงพี่ว่ามันยังเป็นเรื่องดีอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ที่เขายังห่วงแล้วก็ยังห่วงเราอยู่อย่างที่บอกอะไปไหนไปเลยเธอตามสบายฉันไม่คิดอะไรแล้วไม่แคร์กันเลยอันนั้นน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นลองแปลเปลี่ยนความรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกดีว่าตายแล้วดีจังเลยรักแรกพบของฉันเขายังอุตส่าห์เป็นมีความเป็นห่วงและมีความห่วงฉันอยู่นะแล้วจริงๆแล้วก็อยู่ที่การคุยกันในแต่ละครั้งอะค่ะต่อให้ต้องทะเลาะกันปีละครั้งนะ
<laughs> ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็แค่ความเห็นต่างกันปีละครั้งแล้วเราก็แค่จูนกันอย่างที่พี่อ้อยบอกมาปีนี้ฉันขอแบบขัดใจเธอหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นปีที่แบบฉันอยากไปจริงๆ หรือบางปีอาจจะบอกว่าเฮ้ยปีนี้ไปด้วยกันไหมหรือบางปีอาจจะบอกว่าอ่ะปีนี้ฉันไม่ไปละ
ค่ะ
พอฉันเห็นความสำคัญของเธอในความรักของเธอที่เธอเป็นรักและเป็นห่วงฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องนึงในชีวิตที่มันอาจเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อย่าไปให้ความสำคัญมันจนใหญ่เกินจริง แล้วมันทำให้365วันที่เขาดีกับเรามาตลอดหรือความรักที่ดีมาตลอดมาแย่แค่ปีละวันเดียวเองแล้วบอกจะเลิกกันนะคะพี่ก็แอบเสียดายแทนนะมิ่งเนาะ
ใช่ นะ
นะ
น้องกุ๊กไก่ค่ะส่งมาบอกว่าหนูอะไม่มั่นใจว่าตัวเองชอบเขาหรือเปล่าค่ะคือตอนที่เราเจอกันมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นความรักรักแรกพบรักแรกเจอทำนองนั้นเลยตอนนี้คุยกันมา2เดือนกว่าๆแล้วช่วงแรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นดีอยากคบกับคนนี้พอมาช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันละได้แค่พิมพ์แชทก็รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากมีแฟนไม่อยากคบกับเขาโทรมาชวนไปไหนก็จะปฏิเสธหาข้ออ้างตลอดแต่ก็มีบางช่วงที่คิดว่าก็อยากคบกับเขานะ <laughs> อยากซื้อของให้ อยากให้อันนั้นอยากให้อันนี้วางแผนอนาคตไว้ แต่ก็ไม่ชอบนิสัยบางอย่างของเขา
เอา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 
<laughs> หนูเลยไม่ค่อยได้ทักหาเขาอะค่ะ
ค่ะ
แถมบางครั้งเวลาที่เห็นเขาทักมาก็หงุดหงิดด้วย แล้วก็ไม่รู้สึกด้วยว่าคิดถึงหรือกระวนกระวาย เวลาไม่ได้คุยกับเขา แต่เวลาเห็นเขาเศร้าเพราะหนูหรือน้อยใจที่หนูไม่ค่อยสนใจเขา หนูก็รู้สึกผิด แล้วก็รีบทักไปปลอบเขา ก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่ทะเลาะกันหนักมาก หนูเป็นคนบอกเลิกคุยกับเขาค่ะ แต่สุดท้ายหนูก็กลับไปง้อเขา เพราะเห็นเขาลงสตอรี่และโพสต์เศร้าๆ ก็เลยใจอ่อน ยิ่งเห็นตอนที่เขาบอกว่าจะเลิกชอบหนู หนูยิ่งอยากทักไปค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ หนูสับสนความรู้สึกตัวเองมากเลยค่ะพี่
<chuckles> หนูควรคุยกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนกุ๊กไก่
จับมาเขย่าตัวซะหน่อยสิ
เออเอาจริงๆวันนี้กุ๊กไก่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลมากเลยนะ
ค่ะ
คือสามารถจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองหนูเอาแต่ใจมากเกินไปแล้วนะคะอย่าลืมนะก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะที่เขามีความรู้สึก รักได้ร้องไห้ได้ปวดเจ็บได้เหมือนกับคนธรรมดาทั่วๆไปเพราะฉะนั้นหนูจะไปอยากจะทำอะไรกับเขาก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะวันไหนอยากทักก็ทักไปวันไหนแบบอยากคุยดีก็คุยดีอยากซื้อของให้ก็ซื้อแต่วันนี้ไม่พอใจละแค่เห็นแบบว่าทักมาก็โกรธละอะไรเงี้ย
ค่ะ
กุ๊กไก่หนูต้องไปจัดการกับความแปรปรวนอันนี้ของตัวเองก่อนว่าสรุปแล้วตัวเองรู้สึกยังไงหรือคิดยังไงกับเขากันแน่แต่อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนะคะพี่อ้อยเนาะ
<laughs> อืม ค่ะ
อีกคนนึงมันมีผลต่อความรู้สึกของอีกคนนึงอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรแบบไม่แคร์ใครเลยแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะกุ๊กไก่
ค่ะคือพี่ไม่รู้สึกว่าหนูกำลังสูญเสียคนรักแต่พี่รู้สึกว่าหนูกำลังสูญเสียทาสต่างหาก พี่รู้สึกว่ากุ๊กไก่รู้สึกว่าคนคนนี้ยังไงก็ตามฉันมีผลต่อเขาจะตาย
เป็นของตายมากเลย
ใช่ แล้วมันมีหลักจิตวิทยาข้อหนึ่งนะคะเรามักจะแสดงออกแย่ๆกับคนที่เราคิดว่าเราเหนือกว่า และคิดว่าคนคนนั้นต้องยอมฉันสิพี่ว่าตอนนี้กุ๊กไก่กำลังเป็นแบบนั้นอยู่ หนูไม่ได้รักอะไรเขาเท่าไหร่หรอกเพราะถ้ารักเขาจริงๆอ่ะหนูจะไม่มีอาการแบบนี้ค่ะเดี๋ยวรักนะเดี๋ยวก็ไม่รักรักผลักทิ้งไปแล้วก็รักอีกแล้วนะมันจะไม่ใช่อาการเนี้ยแต่หนูแค่รู้สึกว่ากับคนคนนี้หนูสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้จนกระทั่งหนูเริ่มได้ใจและพอกำลังจะสูญเสียพื้นที่ของตัวเองไปเช่นเขาพูดว่า
อืม
จะเลิกชอบละเฮ้ยไม่ได้สิพื้นที่ที่เคยเป็นของฉันจริงๆหนูอยากได้แค่นี้พูดตรงๆหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูกำลังสูญเสียแฟนหนูอย่าสับสนเลยค่ะเพราะเวลาที่เรารักกันหรือชอบกันจริงๆมันจะมีความรู้สึกที่มันจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปอ่ะจะไม่ต้องมานั่งคิดว่ารักเธอนะอยู่ไกลๆซิอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคะกุ๊กไก่สิ่งหนึ่งคือพี่อยากให้เขาหนูคิดใจเขาใจเรา ถ้าหนูโดนแบบนี้บ้างหนูรู้สึกยังไงพี่ไม่ได้บอกว่าหนูต้องรักเขาตลอดไปหรือว่าหนูต้องรักเขาซี่เขาดีขนาดนี้ไม่ใช่นะคะหนูไม่รักก็ได้แต่ช่วยแสดงออกถึงความมีน้ำใจ ไม่รักก็บอกแล้วบอกกันเลยว่าเฮ้ยเธอตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วกัน มันจะได้แฟร์ต่อตัวเขาด้วยเดี๋ยวเขาจะได้เจอคนอื่นที่รักเขามากกว่ากุ๊กไก่ไงหนูยังเป็นอารมณ์แบบอยากเด็กเล่นของเล่นน่ะเบื่อก็เอาไปไว้ที่อื่นก่อนพอจะเอาไปทิ้งจริงๆเอ้ยอย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวเก็บไว้ที่ห้องก่อนละกัน เขาคือคนค่ะเขามีหัวใจเขามีความรู้สึกอย่าเล่นกับความรู้สึกใครเพราะว่าทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็นน่ะกุ๊กไก่
แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความใจร้ายนะพี่อ้อย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอใจรักเสร็จปั๊บพี่คะหนูรู้สึกผิดจังเลยอะค่ะแต่หนูก็ไม่ได้รักเขาเนี่ยหนูก็จะวิ่งวุ่นวนอยู่กับเรื่องเนี้ยมันจะเป็นลูปแห่งความสับสนแต่ความสับสนของหนูยังไม่เท่าความเจ็บปวดที่อีกฝ่ายได้รับนะคะน้องเปรมส่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูว่าเพิ่งเคยมีแฟนเขาเป็นรักแรกและรักแรกพบของหนูด้วยเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันค่ะอยู่มหาลัยเดียวกันคบกันมา4 ปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีอะไรกันเลยค่ะหนูอยากถามพี่ๆว่าแปลกไหมคะที่ไม่เคยมีอะไรกับแฟนเลย รีบไปไหนอะลูกและก็ยังไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยค่ะแต่ก็เคยไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างแต่ก็ไม่บ่อยมากนะคะเพราะหนูกับเขาเป็นคนไม่เที่ยวด้วยกันทั้งคู่ถ้าไปจริงๆก็ไปบ้านเพื่อนแต่ก็คนเยอะค่ะไปเที่ยวก็ไปเป็นกลุ่มกันเยอะๆแทบจะไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน2 ต่อ 2เลยจนเพื่อนๆหรือคนรู้จักพูดกันเลยว่าคบกันมานานขนาดนี้เนี่ยยังไม่เคยมีอะไรกันจริงหรอประมาณนี้ค่ะหนูไม่ได้ต้องการอะไรหรืออยากมีอะไรกับเขาขนาดนั้นอยากให้หนูกับเขาโตกว่านี้ก่อนเพราะตอนคบกันก็คบตั้งแต่มัธยมมาตั้งใจส่งมาถามพี่ๆเพราะสงสัยจริงๆว่ามันแปลกเหรอคะแล้วพอมีคนถามว่ายังไม่เคยมีอะไรกันจริงๆหรอพอหนูตอบว่ายังบางคนก็แปลกใจค่ะแล้วก็ส่วนตัวหนูกลัวว่าเขาจะคิดว่าหนูแอ๊บหนูโกหกด้วยหรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่ถามคือ
<chuckles>
ดูแปลกใจกับหนูทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะเปรม การที่เราจะมีอะไรกับแฟนหรือไม่มีอ่ะทำไม เราต้องบอกทุกคนในโลกนี้
ทำไมหนูต้องแจ้งให้โลกรู้
ทำไมต้องแจ้งให้ทุกคนรู้ คือพี่แอบแปลกใจนิดนึงว่าปกติแล้วนะคะ
<chuckles>
เขาจะไม่ถามกันหรอกนะ ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันขนาดไหนก็ตาม แต่ทำไมถึงแบบคนโน้นคนนี้ถึงเข้ามามีส่วนในการที่หนูจะมีหรือไม่มีอะไรกับแฟนมากขนาดนี้
อืม
อันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะ
ค่ะ
จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรหรือจะเป็นยังไงนั้น มันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปขึ้นอยู่กับคนอื่นว่าตายแล้วเดี๋ยวทุกคนเขาจะรู้สึกว่าหนูยังไม่เคยมีอะไรกับแฟนเลย
อืม
ไม่เกี่ยวค่ะ มัน
ค่ะ
ไม่เกี่ยว คนที่รู้จักพูดกันเสมอ เพื่อนๆก็พูดว่าคบกันมาขนาดนี้ยังไม่เคยมีอะไรกันจริงเหรอ เขาจะไม่มีทางรู้สิ่งนี้ได้ถ้าเปรมไม่บอกเขาอะ
อืมค่ะ
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเปรมไปพูดกับทุกคนเหรอว่าเนี่ยยังไม่เคยมีอะไรกันเลยเหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกหนูกลัวว่าเขาจะคิดว่าหนูแอ๊บ หนูโกหก หนูไม่ต้องแอ๊บ หนูไม่ต้องโกหก หนูก็ไม่ต้องพูดความจริงอะไร แต่หนูไม่จำเป็นต้องบอกเขาอะค่ะ พี่รู้สึกว่าอย่างนั้นเนาะ
อ้าวแล้วหนูไม่คิดเหรอคะว่าก็ดูผู้ชายให้เกียรติเราดีเนาะ มีผู้ชายที่กะฟาดเยอะแยะนะคะพูดตรงๆ ใช่ป่ะเป็นอาจจะเจอกันแค่วันไม่กี่วันแล้วก็อยากจะมีอะไรกับหนูจังเลยและถ้าเกิดว่าบังเอิญหนูเป็นคนแบบนั้นจริงๆหนูก็จะไปอวดเพื่อนแหละว่า แปลกป่ะเจอกัน2วันมีอะไรกับเขาเลย
อืม
อย่างเงี้ยเหรอคือพี่รู้สึกว่าวิธีคิดวันนี้มันเคลื่อนตัวไปเยอะนะคะแต่ทุกคนยังมีสิทธิส่วนบุคคลอยู่นะหนูยังไม่เห็นความจำเป็นนั้นหรือโตกว่านี้อีกสักหน่อยค่อยมีอะไรกันก็ไม่แปลกและการมีอะไรกันไม่ได้การันตีว่ามีอะไรกันแล้วจะแปลว่าคนสองคนนี้รักมั่นตลอดชีวิต มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิในร่างกายของหนูหนูยังรู้สึกว่า ยังอ่ะ ก็ได้หรือกับบางคนที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า หนูคบกันไม่กี่เดือนหนูก็มีอะไรกันก็สิทธิ์ในร่างกายหนูไงเพียงแต่แค่หนูรับมือไหวไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะไกลๆกว่านั้นเช่นหนูป้องกันการท้องไม่พร้อมได้หรือเปล่า2ถ้าบังเอิญว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตหนูโอเคค่ะหนูพร้อมที่จะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะ ได้ใช่ไหมล่ะถ้าได้ก็ได้ไงพี่รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายและในความเชื่อของตัวเองแต่หนูก็ไม่เห็นจำเป็นว่าคนอื่นเขามองว่าหนูแปลกพี่ชอบว่าหนูแปลกไหมคะพี่เฉยๆค่ะ
อืม
เพราะนี่คือสิทธิส่วนบุคคล
คนสองคนมีสิทธิ์ออกแบบรูปแบบความรักของตัวเองของคู่ตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกเนอะหนูเป็นความรักแบบที่เป็นเพื่อนกันโรงเรียนเดียวกันมหาลัยเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนกันก็มักจะแบบไปกันแบบเป็นหมู่คณะไปกับเพื่อนหรือต่างๆนานาเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเป็นอะไรเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่อยู่กัน2ต่อ2หรือจะไปมีอะไรกันอย่างที่หนูบอกมันก็อาจจะยังไม่มีหรือใดๆก็ตามแต่ในความสัมพันธ์แต่ละคู่อะค่ะมันเป็นการออกแบบของคนสองคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาอยากจะอยู่ด้วยกันแบบไหนเขาอาจจะคบกันไปโดยมีอะไรกันตั้งแต่2วันแรกที่พี่อ้อยว่า
อืม
หรือว่าแบบมีการรักกันมากให้เกียรติกันและรอจนกว่าจะถึงวันที่แบบแต่งงานก็มีถึงแม้วันนี้อาจจะดูเชยหรืออาจจะดูแปลกในสังคมวันนี้ก็ได้แต่ก็มีนะคะผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงมาก
ค่ะ
หรือมันอาจจะเป็น อ้าวไม่รู้เหมือนกันอันนี้พูดเผื่อๆไว้ว่าเอ๊ะเราก็มีสิทธิ์เอ๊ะเนี่ยว่าเอ๊ะหรือว่าแฟนเรามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อืม
เช่นไม่ได้ชอบผู้หญิงหรือใดๆแบบนี้ก็มีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่หนูควรจะใส่ใจในความเป็นคนสองคนมากกว่าที่จะไปห่วงว่าคนรอบๆตัวจะเพื่อนหรือจะใครก็ตามนั้นเขาพูดว่าอะไรหรือเขารู้สึกว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะในที่สุดแล้วถ้าเกิดแบบอยากจะคุยเราก็คุยกันแบบสองคนของเรา
อืม
เนอะว่าเอ๊ะวันนี้แบบตกลงแล้วรักกันจริงใช่ไหม
ค่ะ
เรามองถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันแค่ไหนหรือเราคิดว่าเอ๊ะเราจะแต่งงานกันตอนไหนอะไรก็ค่อยๆคุยกันไปในความสองคนนะคะคือเราอาจจะไม่ถึงขนาดด้วยความเป็นผู้หญิงเนอะอาจจะไม่ถึงขนาดไปถามว่านี่เธอทำไมไม่มีอะไรกับฉัน
ค่ะ เอ้ย
แต่มันสามารถพูดกันถึงอนาคตหรือความสัมพันธ์ในรูปแบบต่อไปของเราได้ว่าเธอวางอะไรไว้เหรอเธอคิดว่าเราควรจะแต่งงานกันสักเมื่อไหร่ดีนะไหมหรือยังไงดีอาจจะคุยแบบคุยกันเล่นๆคุยกันแบบสบายๆใจไม่ได้คาดคั้นอะไร
ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะแต่พี่ยังย้ำอยู่ดีนะเปรมเรื่องของคนสองคนลูก ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศบอกให้เพื่อนหรือใครทุกคนมาแปลกใจหรือมาแสดงความคิดเห็นอะไรกับหนูถ้าหนูยังใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่นมากกว่าความเป็นคู่ของเราสองคนน่ะพี่ก็แอบคิดว่ามันอันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ น้องส้มค่ะ ฝากคำถามไว้ หนูเลิกกับแฟนคนแรกมาได้2เดือนกว่าแล้วค่ะ เสียใจมากๆ ด้วยความที่เขาตรงสเปคหนูทุกอย่าง เจอกันที่มหาวิทยาลัยก็จีบกันตั้งแต่รับน้องเลย ซึ่งตอนเป็นแฟนกันมันดีมากนะคะ แต่ที่เลิกกันเพราะว่าปัญหาความไม่เข้าใจกันในหลายๆอย่าง แต่ตัวหนูเองก็ยัง move on จากเขาไม่ได้ หนูทักไปถามแฟนเก่าว่ากลับมาได้ไหม แฟนเก่าหนูตอบมาว่าขอคิดดูก่อน แต่การกระทำของเขาคือบางครั้งก็ดูอยากกลับมา บางครั้งก็เหมือนไม่อยากกลับ หนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหรอคะ แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูถามเขาอีกรอบ เขาตอบว่าคิดได้ละ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกหนู
อืม
แม่ <laughs> เธอก็เล่นแง่เกินนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ช่วงนี้เขาดูเหมือนไม่อยากคุย ไม่ค่อยตอบเหมือนก่อน ถามคำตอบคำ คือเราเลิกกันมา2เดือนก็จริง แต่ก็เลิกไม่ขาด ยังทักหากันอยู่ค่ะ เจอกันบ้าง ซื้อของให้กันบ้าง ปิดเทอมก็มีไปเที่ยวด้วยกัน แถมเขายังบอกผ่านเพื่อนๆที่หนูสนิทมาด้วยว่า ยังมีคิดถึงหนูอยู่บ้าง คือจริงๆแล้วหนูพยายามจะ move on จากเขาแล้ว แต่ทำไม่ได้ค่ะ เขาเป็นแฟนคนแรก เป็นจูบแรกของหนู เป็นรักแรกพบ เป็นอะไรหลายๆอย่าง ครั้งแรกของหนู อาจจะเป็นเพราะเป็นแบบนี้ หนูเลยลืมเขาไม่ได้สักทีหรือเปล่าคะ หนูควรจะทำยังไงดี น้องส้ม
อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องปรับ mindset ก่อนปรับวิธีคิดก่อนเนาะ คนเรานะคะต่อให้เป็นความรักครั้งแรกเป็นอะไรแรกหลายๆอย่างก็ตามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นครั้งสุดท้ายอะ
ค่ะ
เนาะเพราะมีคนเยอะมากค่ะที่ก็มีความรักครั้งแรกแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปแบบยั่งยืนยาวนานก็มี
ค่ะ
หรือมีความรักครั้งแรกแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็ต้องมีความรักครั้งต่อๆไปนั่นคือการใช้ชีวิตแบบเป็นธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่สามารถจะใช้คำว่าเพราะเขาเป็นรักครั้งแรกหนูก็เลยลืมเขาไม่ได้สักที
อืม
แล้วถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่มีต่อกันมันไม่ดีแล้วเป็นรักครั้งแรกล่ะคะหนูก็ต้องทนอยู่ไปแบบนี้เหรอ นะเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้อะค่ะพี่ก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองก็เริ่มตัดใจได้แล้วอะ
อืม
เพราะดูเหมือนปฏิกิริยาที่เขาตอบกลับมาไม่อยากคุยไม่อยากตอบถามคำตอบคำ ถึงแม้ว่าไอ้ความที่ถึงแม้เลิกกันไปแล้วความผูกพันมันยังมีอยู่เช่นอาจจะยังแบบคุยกันบ้าง
อืม
อะไรส่งของหากันซื้อของให้กันหรืออะไรก็ตามแต่บ้างนั้นแต่ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้หันมาคุยกันตกลงกันอย่างชัดเจนว่าวันนี้เรายังเป็นแฟนกันอยู่ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าส้มยังรู้สึกกับเขามากอยู่เนี่ยมันจะเป็นอันตรายมากเลยส้ม
อืม
เนาะความสัมพันธ์ที่แบบเลิกกันไปแล้วแต่ยังมีเยื่อใยอยู่แล้วไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะแต่เรายังรู้สึกมากกว่าเนี่ยเราเจ็บหนักกว่านะคะส้ม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันต้องอะไรเข้าไปสักอย่างนึงอย่าค้างคาอย่าปล่อยให้สิ่งที่มันค้างๆคาๆแบบนี้มันดำเนินไปนานๆเพราะคนอันตรายคือเรา
ค่ะ อืม
วันนี้ถ้าไม่รักก็บอกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แบบก็เลิกกันไปให้มันจบๆกันไป หรือถ้ายังรักกันอยู่ก็กลับมาคบกันเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนกันใหม่ เอาแบบนี้สองอย่างเลยอย่ามาครึ่งๆกลางๆค้างๆคาๆ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันเหมือนเขาก็เล่นกับความรู้สึกของเราอะ ก็ไม่อยากจะแบบเป็นแฟนกับเธอแล้วเท่าไหร่แต่ก็
อืม
ก็กักๆเก็บๆเอาไว้ แต่พอเรารู้สึกมากกว่าอันตรายมากเลยสำหรับความรู้สึกของเรานะคะ
ค่ะคืออันหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อน มันบอกชัดๆว่าเขายังไม่ได้อยากกลับมาหนูคนเราค่ะถ้าอยากกลับมาจริงๆเหรอโอ้ เดี๋ยวก็แทบจะอยากโดดกลับมาในความสัมพันธ์น่ะแต่นี่เขาดูแบบก็ดูเขาขาดหนูก็โอเคนี่ดูไม่เห็นอยากจะมีความทุรนทุรายกลายเป็นฝ่ายที่ทุรนทุรายคือเราและพี่รู้สึกด้วยว่าเขารู้ด้วยนะว่าหนูทุรนทุรายอยากกลับไปหาเขาขนาดไหนเพราะฉะนั้นวันนี้รักแรกถ้ารักแรกมันแย่เราก็เปลี่ยนความรักได้ค่ะหนูลืมเขาไม่ได้สักทีแต่ต้องจำให้หมดว่าที่สุดแล้วมันไม่ใช่แค่มีแต่ part moment ดีๆเท่านั้นนะคะแต่ทั้งหมดคือที่เราไม่สามารถเดินหน้า ต่อไปด้วยกันได้เหตุผลคืออะไรหนูต้องจำให้หมดด้วยไม่ใช่หนูไม่พยายามแต่มันอาจจะหมายถึงว่าเราสองคนไปกันไม่ได้จริงๆก็ได้นะเลยถึงต้องเป็นแฟนเก่าไงและตอนนี้ดูเหมือนกับส้มพยายามให้ความหวังตัวเองด้วยว่านี่ไงเขาพูดว่าเขาขอคิดดูก่อน นี่ไงเขาดูมีทีท่าเหมือนกันว่าอยากจะกลับมาแต่ถ้าหนูมองจริงๆตามประสาและตามสายตาคนที่ไม่ได้รักเขาเท่าที่หนูรัก พี่เห็นแค่คนคนหนึ่ง ก็ไม่ก็แทงกักอะไม่ได้รักเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย
อืม
โถถ้าคนเราอยากจะกลับมากลับมาแล้วค่ะน้องคะไม่มาใช้สองประโยคนี้แล้วค่ะ ขอคิดดูก่อน ตัดสินใจแล้วนะแต่ยังไม่อยากบอกโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะยอมรับความจริงก่อนส้มเราไม่ได้รักเท่ากัน
อืม อืม
เรารักเขามากแต่เขาไม่ได้รักเรามากมายขนาดนั้นตอนนี้เขากำลังเล่นกับ การเล่นกับสงครามประสาทของเราด้วยซ้ำอะค่ะ เนาะไม่ว่าจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้ไหมที่สุดแล้วรักตัวเองเยอะๆค่ะอย่ายอมให้หัวใจของเราเป็นของเล่นให้กับเขาที่จะมาหยอดอะไรก็ได้ที่จะมาเล่นอะไรกับความรู้สึกของเราก็ได้นะคะ น้องคณิงค่ะตอนหนูไปจีบผู้ชายคนนี้หนูบอกว่าเขาคือรักแรกพบของหนูใช้ทุกวิถีทางจนเขายอมใจอ่อนมาคบกับหนูแต่สิ่งที่ตามมาก็คือหนูต้องยอมให้เขามาตลอด ด้วยความที่ตอนแรกเราอยากได้เขามากๆเขาก็จะใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างให้หนูยอมตามใจเขาไหนเธอบอกว่าเราคือรักแรกไงอะไรทำนองนี้ค่ะหนูอยากออกจากกับดักรักแรกมากๆคือเล่าก่อนนะคะว่าหนู อยากเลิกกับแฟนด้วยปัญหาหลายๆอย่างคบกันมาได้4 ปีแล้วเป็นรักแรกของกันและกันแต่เราต้องตามใจเขาตลอดและเขาเป็นพวกชอบประชดประชันหัวรุนแรงแต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายนะคะทำลายแค่ข้าวของเท่านั้น
เอา
หนูรักเขานะคะแต่ก็ไม่อยากใช้ชีวิตแบบต้องตามใจเขาไปตลอดอยากมีความสุขอยากอยู่คนที่มีเวลาให้กันบ้างใส่ใจตามใจกันบ้างหนูไม่เคยได้ของขวัญอะไรจากเขาเลยซึ่งหนูก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะคะแต่ที่ผ่านมาหนูแทบไม่ได้จากเขาเท่าไหร่เลยจริงๆอยากขอกำลังใจจากพี่ๆและอยากได้ทางออกค่ะ
อืม
คณิง
ค่ะเอาจริงๆนะที่บอกว่าแบบยอมให้เขามาตลอดเลยเพราะว่าตอนแรกอยากได้เขามาก
ค่ะ
เขาก็เลยใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเราก็เลยต้องยอมยอมยอมกันไป ความสัมพันธ์แบบนี้นะน้องคณิงเนาะความสัมพันธ์ที่เราบอกว่า เขาคือรักแรกพบ แล้วหนูก็เลยใช้ความพยายามทุกอย่างเพื่อให้เขามาคบกับเรา
อืม
แล้วเราก็เลยใช้ความยอมทุกอย่าง เพราะว่าอยากได้เขามากๆเสร็จแล้วยังไงคะ
อืม
เขาก็เลยได้ใช้สิ่งนี้มาเป็นสิ่งที่ทำให้เขาก็ได้อะไรตามใจเขาเนาะ ใช้สิ่งนี้มาบอกว่าจะทำอะไรกับเราก็ได้ แล้วไงคะ เวลาผ่านไปมันก็มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราให้กับเขาการยอมการตามใจ มันก็ทำให้เขาได้ใจ
อืม
แล้วก็เคยตัว นั้นตอนนี้กลายเป็นประชดประชันรุนแรง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่เคยทำร้ายร่างกาย แต่ทำร้ายข้าวของมันก็แย่พอกันนะพี่อ้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เขาทำให้เรามันมีแต่ความเคยตัว
อืม คือไม่รู้นะพี่รู้สึกว่าต่อให้หนูบอกว่าหนูอยากได้เขามากๆไงคะในตอนแรกเลยยอมทุกอย่างแต่เมื่อได้มาแล้วแล้วเขาเป็นคนแบบเพิ่งรู้สึกว่าเอ้าไม่ได้เป็นของดีหรอกเหรอ หนูก็สามารถเปลี่ยนได้นะคือคะนิ้ง ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาได้ใจมากๆเพราะเขาคือของรางวัลสูงค่าที่น้องต้องแลกมาด้วยการเอาใจสิพี่ว่าเขาเข้าใจตัวเองแล้วก็ เขาใช้คำว่าอะไรนะคือเข้าใจผิดไปนิดนึงว่าตัวเองล้ำค่าขนาดนั้นน่ะ วันนี้คะนิ้งเราอยู่บนโลกความเป็นจริงค่ะไม่ว่าเริ่มต้นที่มาคืออะไรแต่ที่ไปคือเราอยากได้คนที่รักกันแล้วเดินหน้าไปด้วยกัน เขาเองยังทำตัวเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รักหนูเท่าไหร่อ่ะก็นี่มาก็บุญแล้วนะเพราะว่าหนูอยากได้เขามากอ่ะพี่รู้สึกว่าเขามีอารมณ์เนี้ย
ค่ะ
มีอารมณ์นี้อยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเลยต้องแบบบีบคอหนูว่าเฮ้ยเนี่ยบอกเป็นรักแรกไงทำไมไม่ยอมเขาล่ะน้องต้องยอมเขาไปตลอดชีวิตหรอพี่ว่าไม่ใช่นะ หนูเจอคนรักกันอยากจะสลับกันเป็นผู้ให้และเป็นผู้ที่ได้รับความรู้สึกที่ดีของกันและกันไม่ใช่ว่าน้องปักหลักตั้งแต่วันแรกในการเป็นผู้ให้ยอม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 ได้ทุกอย่างยอมแต่เขาจนเราเริ่มไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากมีความสุขหนูบอกกับเขาตรงๆได้นะคะว่าเฮ้ยเธอตอนแรกก็อยากได้มาแหละแต่พอได้มาแล้วฉันเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่ได้ล้ำค่าขนาดนั้นว่ะ
ไม่เห็นเป็นอย่างที่ฉันคิดเลย
ถูกน้องพูดได้หมดนะพี่พูดจริงๆอยากหาทางออกคือและตอนนี้เราเพิ่งรู้ตัวว่า ใหม่ๆอะไรดีๆก็ดีและฉันรู้สึกว่าฉันอยากได้เธอจริงๆเพราะเธอดูน่ารักมากแต่วันนี้ฉันไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราแยกย้ายดีไหมต่างคนต่างไปหาคนที่ตัวเองมีความสุขดีกว่าพี่ว่าหนูพูดได้
ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะพูดประโยคแบบนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
คะนิ้งต้องเข้าใจตัวเองก่อนเนาะ ว่าหนูไม่สามารถจะใช้ความรู้สึกว่าเขาเป็นรักแรกเป็นเหตุผลในการที่จะยอมทุกอย่างได้นะคะเพราะว่าในที่สุดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
พอใครคนหนึ่งต้องเป็นฝ่ายยอมอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียว มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอะค่ะ
ค่ะ
แต่ความผิดพลาดของหนูก็คือหนูดันไปยอมมาตั้งแต่ต้นเนาะ
ค่ะ
ความรักไม่ได้อยู่ได้ด้วยการยอมอะค่ะอดทนไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ความรักอยู่ได้ด้วยคนสองคนที่เข้าใจกัน มันต้องมีผลัดกันยอมและผลัดกันไม่ยอม
ค่ะ
และมีการให้เหตุผลซึ่งกันและกันในการยอมหรือไม่ยอมนั้น ถ้าจะยอมต้องยอมแบบมีเหตุผลน่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่หลับหูหลับตายอมเพราะแค่เธอเป็นรักแรก
อืม
อันนั้นมันใช้ไม่ได้จริง
ค่ะอะไรก็ได้ไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะในที่สุดแล้วแล้วก็สิ่งที่มักจะบอกเสมอกับใครก็ตามที่บอกว่าหุยนี่มันเป็นรักแรกพบเลยค่ะคือรักแรกพบก็ดูตื่นเต้นดีค่ะโอ้โหรักตั้งแต่วินาทีแรกแต่อย่าลืมนะคะอะไรก็ตามมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยอยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบ
ๆค่ะ
แรกๆเขาเดินมาเฮ้ยใช่อ่ะฉันรักแรกพบเลยแต่คนเราไม่ได้สวยภาพนิ่งหรือหล่อภาพนิ่งไงคะเราไม่ได้ดูดีแค่ภาพนิ่งการที่เราเดินหน้าไปด้วยกันเราจะเห็นตอนที่เป็นภาพเคลื่อนไหวตอนที่เรามีทัศนคติต่อกันยังไงมีการมองโลกในใบนี้ยังไงและมีศีลธรรมคุณธรรมสารพัดอย่างเพราะฉะนั้นตอนที่แรกๆมันดีหลังๆมันไม่ดีไม่ใช่ความผิดของเราแค่เราเรียนรู้กันและค้นพบว่ามันไม่ใช่แฮะเราถึงต้องใช้เวลาในการดูใจให้นานจะได้ไม่ต้องทรมานกับการทำใจซึ่งใช้เวลานานกว่าเยอะเลยค่ะคะนิ้ง
ค่ะ ค่ะและในที่สุดนั้นเราก็ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
ไม่ใช่โลกของความเพ้อฝัน
ใช่
นะคะ
นะคะนะนี่คืออีกหนึ่ง EP ของพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะเรายังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ของพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์เจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันแบบตัวต่อตัวนี่แหละลอง search ได้นะคะใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ